ทุกทักษะคุณก็เรียนรู้ได้กฎง่ายๆ สาม ข้อที่จะเปลี่ยนคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ ทันที กฎแรกลงทุนให้ตัวเองด้วยรายได้อย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ คือสมมุติว่าคุณเงินเดือนประมาณ สองหมื่น ใช่ไหม สามเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ หกร้อย บาท ในการพัฒนาตัวเอง ยกระดับทักษะความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหาหนังสือดีๆมาอ่าน เข้าคอร์สดีๆเพื่อตัวเอง คือถ้าจะเอาแบบสุดโต่งนะ เราว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยของรายได้นะกำลังดี กฎข้อที่สอง อ่านขีดเส้นใต้จดบันทึก แล้วก็ทบทวนอยู่เสมอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณตอนนี้ หรือว่าอาชีพที่คุณกำลังจะเลือกทำในอนาคตอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน อาจจะจดในสมุดหรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ หรือแม้แต่การสรุปย่อรวมประเด็นของหนังสือแต่ละเล่มที่คุณอ่าน จากนั้นก็เอารายการแต่ละเล่มเนี่ยมาอ่านทวนแค่ สิบ นาทีสัก ห้าหก ครั้งคุณก็จะจำประเด็นสำคัญสำคัญในแต่ละเล่มได้เกือบทั้งหมดละ วิธีเนี้ยคนอเมริกันที่สำเร็จส่วนใหญ่เขาทำกันค่ะกฎข้อที่สาม ฟังคลิปเสียงที่เป็นเรื่องที่ให้ความรู้คุณในช่วงเวลาว่างๆของวัน เช่น ในขณะที่เดินทางไปทำงาน ในขณะกลับบ้าน นั่งรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถเมล์หรือว่าทำกับข้าว ให้เป็นเสมือนห้องเรียนหรือว่าห้องสมุดเคลื่อนที่ตลอดเวลา หรือนั่งฟังคลิปจากห้องสมุดธุรกิจก็ได้ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ โดยที่แค่หายใจทิ้งหรือว่าดูซีรีส์ไปวันๆ ถ้าคุณทำได้ทั้งสามข้อนี้นะ ทั้งปีนี้เมื่อจบปี สองพันยี่สิบสี่ เราเชื่อว่าคุณน่ะจะมีทักษะเพิ่มขึ้นแล้วก็ติดตัวไปอย่างแน่นอน คุณเห็นด้วยไหม